สวัสดี FC ครับ <laughs> ไม่พังวันนี้ก็พังพรุ่งนี้นะครับ
เบรกก็ไม่มี สวัสดีครับวันนี้
เรามาหาเปาะครับ ยามเย็น
มาเก็บเปาะครับ
เก็บใบเปาะครับ
ไปปองใส่ผึ้ง ไม่มีผึ้งแล้วก็เอามาใส่เปาะ
โอ้โห เดี๋ยวดูกันเปาะอยู่ข้างไหน ดูกระสอบ ไม่ได้โม้
เดี๋ยวโม้ครับ
ตามกันไป
ใครชอบก็สั่งกันเข้ามาได้นะครับ เดี๋ยวส่งไปรษณีย์มาให้ เปาะเยอะครับ
กูเอาหมดแหละ
ครับ นี่
ใส่เต็มถุงเร็วดิ
โอ้โห
ขาย
ครับ เปาะ ใบก็จะเป็นแบบนี้ครับ
นี่จะเปาะมันบาน
ใช่เปาะ
นี่ครับ เป็นมวลประมาณนี้ครับ
ซื้อมา
มากก็จะเอาไปทอดมัน จิ้มพริก เอาไปยำ
แกง
เอาไปแกง
ทอด
เอาไปทอด แล้วแต่คนชอบครับ
จิ้มน้ำพริก
มันจะหอมยั่วยวน
เป็นสมุนไพรครับ 1 ปีจะออกหนึ่งครั้งครับ
ออกหนึ่งครั้งแต่ออกหลายวัน บอกให้เข้าใจ นี่พวกมาจากเมืองกาญต้องมาเก็บกันนี่
เอารถมาจากเมืองกาญมาเก็บเปาะเห็ดบุรีนะครับ อ้วนกินดิบเลย มา
ครึ่งกระสอบ
ครับ
ประมาณ 10 ขีดครับ 10 ขีดก็ 1 กิโล
หาของป่ากินกันเรื่อยเปื่อย
เดี๋ยวเมื่อไหร่ขึ้นผึ้งเนี่ย
กลางป่านะครับ
เดี๋ยวกี่หลังอะ
ผึ้งนะ
หลานตาดี
ไม่ไปแล้วหลังนั้นอะ
น่าไปเหรอ ใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับ ไม่มีอะไรมาก ก็พามาดูเปาะเฉยๆ เปาะป่าครับ เผื่อใครไม่รู้จัก
เช้าตีผึ้ง สายหาหอย บ่ายตีผึ้ง
ครับ ใบพอบานก็จะเป็นแบบนี้ครับ แบบนี้ก็กินไม่ได้ครับ แต่บางคนก็กินกันนะครับ
กินสดๆ เลย กินสดๆ
แต่มันบานแล้ว
กินแล้ว ถุยทิ้งแล้ว คืนที่พายเลย
ครับ ใครชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะครับ
เฮ้ย เหี้ย แล้วเรื่องรองเท้าหลุด
ครับ นี่นะครับ ขึ้นเป็นดงเลยครับ ครับเห็นเป็นมวลๆแล้วนะครับ เปาะ ที่บานก็ใช้ไม่ได้ครับ ใช้ได้ที่เป็นมวลครับ เยอะอยู่ครับ เป็นมวลเป็นมวลนะครับ เยอะครับ เยอะครับ หาอยู่หากินแบบธรรมชาติครับ ทางนู้นก็เดินเก็บอยู่ครับ อ้วน นี่ ฮะ เปาะ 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 นี่ก็จะเป็นดอกของเขานะครับ ขาวๆ ถ้าออกดอกแล้วก็จะไม่แตกยอดใหม่แล้ว จะไม่เป็นมวลแล้วครับ 1 ปีออก 1 ครั้งครับ หนึ่งหัวก็จะออกประมาณ 2 ใบ ออกแค่ 2 ใบแล้วก็จะออกดอกเลยครับ แบบนี้ครับ ออก 2 ใบ พอบานแล้วก็ออกดอก 1 ปี นะครับ 1 ปีออกแค่หัวละ 2 ใบ พอออกดอกแล้วก็จบกันเลย
พอออกดอกแล้วก็สอย
ไอ้นี่อุบาทครับ ตัวอุบาท ตัวจัญไรครับ
อุ้ย ท่านผู้ชม
เล่นอะไรอีกแล้ว อะไร
รู้
รู้แย่
จะตกมดดำให้ดูนะท่านผู้ชม น่ารู้มดดำก่อน โล
เป็นไง
มีใครอยู่ไหม
ก็ใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับ
ตอนเด็กตกมดดำเนี่ย
ไม่มีอะไรให้ดูแล้วครับ เหลือแต่คนบ้าเนี่ยครับ ดูมัน ดูมัน ดูมันทำ ดูมันทำ อุบาท
หายาก
นี่อ้วนอันใหญ่ครับ
อะไร นี่
กินสดๆ โชว์ดิ สดๆ กินได้นะท่านผู้ชม
กินเลย กินได้
ปลอดภัยครับ
ปลอดสารพิษ
กินได้ อยู่ในป่า อะไรกินได้กิน
กระถือยังกินเลย
หุย กระต่าย กระต่าย บิ๊ก ถ่ายกระต่ายดิ
อันนี้กระต่ายป่า
เปาะ ซื้อเปาะ
เก็บเปาะ
เนี่ยผมเดินข้ามมา สองสามลูกเขาแล้วเนี่ย
เดี๋ยวก็ไปอัปเดตกันตอนเก็บเสร็จอีกทีนะครับ ดูว่าจะเต็มถุงหรือเปล่า
ไม่ต้องพูดหรอกเก็บไป ไป
เก็บไปไม่ต้องพูดมาก มีหน้าที่เก็บ
มีที่เก็บ เปาะมักหมาย นั่งอีก โหเลยท่านผู้ชม ลองไม่บานนะเต็มหมดเลยเนี่ย บานแล้วชิป ไม่เจอเห็ดเลยนะ
เปาะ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 
เอาเปาะไปสิเปาะ
มีเปาะกับแปะนะครับ แต่ข้าวนี้ไม่มีแปะ
อันนี้เปาะแปะแบบนี้
ไม่ใช่
แปะเป็นไง
เลาะและนั่งนี่ฮะ
แปะจะใบ มวลบางๆครับ ไม่หนา ใบบาง
คนเลาะและมาเก็บเปาะแปะนะฮะ
เก็บไปเก็บไป
โอ้ เปาะมา
เปาะมากมายอ้วนเหยียบหักหมดเลี่ยน
บนนี่
เก็บของเหยียบเก็บ
เลิกถ่ายแล้ว